หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆคงจะรออัปเดตข่าวนี้อยู่ใช่ไหมคะก็มีข่าวว่าน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นขึ้นเป็นดาวเด่นของ Orca Entertainment นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันค่ะ ก็ขึ้นฟีดในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แต่ว่าแอดวานชอบเอาข่าวจากแพลตฟอร์ม หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment แล้วก็ Sohu Entertainment มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มาก แล้วก็ข่าวมีการกรองมากกว่าบนเวยป๋อเยอะเลยนะคะเอาละค่ะข่าวว่าอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ ก็เป็นคอลัมน์ฟอรัมของ Crazy Gossip Uncle อีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือแพร่สะพัดทางโลกออนไลน์ว่าจ้าวลู่ซือนั้นได้ยุติปัญหาเรื่องสัญญากับบริษัทต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดิมทีสัญญาแล้วก็ สัญญาในเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ของเธอนั้นถูกแยกออกจากกันค่ะ บัดนี้ข่าวลือแพร่สะพัดว่าความนิยมของละครเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเกมรักในเงาลวงของจ้าวลู่ซือพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จจนนะคะ ผู้ถือหุ้นของโยคุค่ะ ซึ่งลงทุนใน Galaxy Cool Entertainment ต่างให้ความสนใจจ้าวลู่ซือเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจ้าวลู่ซือกำลังจะกลายเป็นเจ้าหญิงของทางอาลีบาบาตัวจริงขึ้นมาค่ะก็คือไม่ใช่ Galaxy Cool อีกต่อไปแล้วนะคะ ด้วยผลงานที่เป็นแบบนับได้เป็นมูลค่าทางการเงินค่ะ แล้วก็เรื่องราวของนิตยสารรวมทั้งโอ้โหยอดของแบรนด์ต่างๆที่แสดงเจตนารมณ์เข้ามาที่จะร่วมงานกับจ้าวลู่ซือนะคะ ตามเนื้อข่าวคือพุ่งสูงขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ จอใหญ่ยักษ์เลยค่ะ หลายจอ ณ สำนักงานใหญ่นะคะ ของ Greater Entertainment ซึ่งเป็นชื่อเดิมของกลุ่มของอาลีบาบานะคะ ที่ทำงานธุรกิจในด้านสายบันเทิงค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Orca Entertainment Group ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนชื่อว่า Greater Entertainment จากนั้นก็แบบโอ้โหมีภาพนะคะ บนบิลบอร์ดของจ้าวลู่ซือเต็มไปหมดเลยนะคะ เอามาแบบฉาย เรียกได้ว่าเรียกแบบดังมาก เรียกจ้าวลู่ซือดังมากเลยนะคะ บางคนพอเห็นปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะคะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจจะถือว่าเป็นสัญญาณว่าบริษัทที่อยู่เหนือกว่า Galaxy Cool นั้นให้ความชื่นชอบในตัวของจ้าวลู่ซือค่ะ แล้วก็กำลังแก้ปัญหานะคะให้กับทางตันเดิมของจ้าวลู่ซือที่มีกับต้นสังกัดด้วยการมีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรภายในองค์กรเกิดขึ้นนะคะ แม้กระทั่งมีข่าวลือว่าการเปลี่ยนแปลงสัญญาของจ้าวลู่ซือค่ะ จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวประจำปีของโยคุ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเกิดนะคะของจ้าวลู่ซือในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แฟนๆบางคนนะคะถึงกับย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงสัญญาในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจโดยตรงนะคะจากกลุ่มของผู้บริหารของอาลีบาบาเลยค่ะ แฟนๆนะคะของจ้าวลู่ซือในประเทศจีนต่างก็คาดการณ์กันว่า จ้าวลู่ซือนั้นจะได้รับสิทธิ์นะคะนำแสดงในโปรเจกต์ S Plus ของทางโยคุในอนาคตด้วยนะคะพร้อมกับทรัพยากรคุณภาพสูงอื่นๆอีกนะคะเอาละค่ะแฟนๆของจ้าวลู่ซือนั้นได้ยกย่องทาง Orca Entertainment เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่า Galaxy Cool Entertainment ตอนนี้แฟนๆของจ้าวลู่ซือในเมืองจีนเรียกว่าเป็นอดีตค่ะเพื่อนๆอดีตบริษัทต้นสังกัดของจ้าวลู่ซือ เรียกได้ว่านะคะเป็นแค่แบบมีหุ้นเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นผู้ถือหุ้นของทางโยคุในขณะที่นะคะ Orca Entertainment นั้นเป็นองค์กรหลักของ Alibaba Entertainment Group นะคะใหญ่กว่าเพื่อนๆ Alibaba Entertainment Group ใหญ่กว่า Tencent Video อีกนะเพื่อนๆเออแต่ว่าอันนี้แอดวานเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆเพราะในเนื้อข่าวเขาพูดถึงเฉพาะโยคุเท่านั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้เนี่ย Orca นะคะ Entertainment นั้นก็เป็นองค์กรหลักของทาง Alibaba Entertainment Group นะคะที่บริหารจัดการโยคุโดยตรงอีกด้วยค่ะดังนั้นความสัมพันธ์แบบลำดับชั้นนะคะจึงเป็น Orca แล้วก็โยคุจากนั้นก็ Galaxy Cool Entertainment นะคะซึ่งโดยพื้นฐานแล้วหมายความว่าจ้าวลู่ซือได้ก้าวจากบริษัทลูกค่ะขึ้นไปนะคะสองลำดับขั้นไปสู่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทกันเลยทีเดียวนะคะโดยแก้ไขปัญหาสัญญาผ่านประสิทธิภาพของการทำงานจากกลุ่มผู้บริหารของอาลีบาบาเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็มีความเชื่อกันว่าเนี่ยมีเพียงส่วนของอาลีบาบาที่จัดการโยคุนะคะในลำดับชั้นที่แฟนๆจ้าวลู่ซือกล่าวถึงเท่านั้นที่ถูกต้องค่ะเพราะว่าทางด้านโยคุไปดูแลหรือว่าไปจัดการทางด้าน Galaxy Cool ได้อันเนี้ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าทางโยคุนั้นถอนหุ้นออกมาจากทาง Galaxy Cool แล้วนะคะเพื่อนๆโครงสร้างปัจจุบันของ Orca Entertainment ก็คือ Orca Entertainment แล้วก็ Youku แล้วก็ต้าเหมยนะคะ Entertainment แล้วก็นอกนั้นคืออยู่เท่านี้อยู่เท่านี้นะคะคือต้าเหมย Entertainment แล้วจบ แล้วจบสายลูกโซ่เลยเพราะว่าตัด Galaxy Cool Entertainment ออกไปไม่ได้อยู่ภายใต้การบริหารของ Orca โดยตรงหรือโดยอ้อมอีกเลยค่ะแต่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าความสัมพันธ์นี้จะแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงหรือไม่อย่างไรไม่ใช่สำคัญแต่ว่าปัญหาที่แท้จริงเรื่องสัญญาของจ้าวลู่ซือนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเรียบง่ายมันเป็นปกติมากเลยนะคะมันมีช่องว่างสำหรับการเจรจาอยู่เยอะมากเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือทางหนึ่งพร้อมจะเจรจาก็คือทางจ้าวลู่ซือทางศิลปินนะคะแต่ว่าทางอดีตเราก็ใช้คำเดียวกัน <laughs> เราก็ใช้คำเดียวกันกับอดีตนะคะบริษัทต้นสังกัดของจ้าวลู่ซือนั้นไม่ยอมมาเผชิญหน้ามานั่งโต๊ะพูดคุยกับศิลปินนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นนะคะจะมีคนกลางที่จะมาสามารถประนีประนอมกันได้หรือไม่ค่ะตราบใดก็ตามที่จ้าวลู่ซือยังคงทัศนคติที่ดีแล้วก็อยากจะทำงานในวงการบันเทิงตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันน่าจะเกิดขึ้นได้ผลดีแล้วก็เรื่องของบริษัทมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของ บริษัท Galaxy Cool Entertainment ตอนนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่แล้ว เพราะว่ามีคนที่ใหญ่กว่าถึง สอง ลำดับขั้นด้วยกันนะคะขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการคาดเดากันนะคะว่าจ้าวลู่ซือจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างสมเหตุสมผล แล้วก็สถานการณ์ก็ไม่น่าจะบานปลายนะคะต่อไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องรอดูเนาะวันเกิดของน้องจ้าวลู่ซือก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะเพื่อนๆโอ้แต่แล้วข่าวมาแบบนี้นะคะ แต่หลายๆคนก็ยังขึ้นว่ามันเป็นข่าวแตงโมอยู่นะ แต่จริงๆแล้วอดหวานเชื่อว่ามีมูลความจริงสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าเห็นจากบิลบอร์ดจากสำนักงานใหญ่ของอาลีบาบาตรงไอ้ Greater Entertainment นะคะ ก็ถือได้ว่าเรียกจ้าวลู่ซือแบบเสียงดังมากโดยที่ไม่ต้องใช้เสียงเลยนะคะ เพราะว่าบิลบอร์ดเต็มไปด้วยรูปของผลงานของน้องจ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือถ้าได้อยู่องค์กรนี้เนาะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของน้องจ้าวลู่ซือที่ผ่านมาในเรื่องของสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน้องจ้าวลู่ซือคงจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคราวนี้มันเป็นบริษัทใหญ่บิ๊กเลยเพื่อนๆค่ะน้องจ้าวลู่ซือไม่สามารถจะงัดข้ออะไรกับเขาได้เลยนะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตราบใดที่ยังคงมีเวลาแล้วก็มีเรื่องราวของการพิจารณาสัญญาที่จะเซ็นกับเขาเนาะก็ขอให้จ้าวลู่ซือมีทีมกฎหมายดีๆ แล้วก็จ้าวลู่ซือได้แบบอ่านเนาะกับครอบครัวแบบอ่านแบบให้ละเอียดละเอียดนะเพราะว่าเพราะว่าการจะต่อสู้นะคะในลักษณะที่จ้าวลู่ซือต่อสู้กับ Galaxy Cool แล้วจะนำมาใช้กับทางไอออค่าเนี่ยหรือว่า Gester Entertainment ของอาลีบาบาในอนาคตอ่ะเพื่อนๆงัดไม่ได้เลยนะคะคือใหญ่มากเขาใหญ่เขาใหญ่กว่า Tencent Video อีกนะสำหรับที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูข่าวอื่นๆกันต่อในข่าว Gossip เองก็มีข่าวของน้องจ้าวลู่ซืออยู่ด้วย แล้วก็มีเรื่องราวของเหตุผลที่ว่าทำไม Tencent Video ไม่ไม่เข้ามาแทรกแซงนะคะก็อย่างที่บอกก็อย่างที่แอดหวานบอกเพื่อนๆไปเกริ่นๆไปไงอืมว่าทาง Greater Entertainment เนี่ยเขาใหญ่กว่าทาง Tencent นะคะเพราะฉะนั้นทาง Tencent ก็เลยไม่ไม่เข้ามาแทรกแซงแต่เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดข่าว Gossip ประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ คลิปถัดไปอ่ะเพื่อนๆเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ